จ้วงค่ะจ้วง อืม อุบาทมาว่างกลาง
โอ้ยหิวหิว เรื่องพ่อแม่พี่น้องเลย มาเลยค่ะน้ำนั่งไปทางไหนเนาะโอ้ตั้งญี่ปุ่นน้ำลงสวนแล้วไปที่นี่
สองสาว ว่ามาปะ มาเด้อ ที่เด็กก็บ่มาบนบ่
อยู่อีกกลุ่มหนึ่งแม่นบ่
เปิดห้องได้ก็ได้มั้ง
อืม เพื่อไม่หูอยู่ดอก
เราก็ซื้อว่าเขาปิดประตูครั้งละ
อืมจักเลย ออกมา
มาบ่
ยัง
เรียนได้ไทยบักก็ไปออกกำลังกายแบบ
บักทั่วฝักยาว อย่าพาเปล่าแล้วยาย ข้าวเหนียวเด้อ
โอ้ยก็ตามก้นกันว่าแม่ กินสไตล์ไผสไตล์มันเนาะกูหิว หอมไก่ตั้งแต่ในรถ
ข้าวอุ่นเพิ่มค่ะบ่บ่เย็น
มื่อที่นั่งเออคือเหม็นใช่ปะ เหม็นดีๆได้ปูบ่ได้เอาแต่เออย่างหาหมองนั่งไหม
เป็นหยังจังไหนน้ำหอมคือหยัง
เหม็นคืออย่างเงาเนี่ย แล้วโหแล้วเป็นหยังมันจังนั่งขวางมันขนาดขี่ใส่บ่ได้
เดี๋ยวหมองมันเนาะ เห็นมันนั่งข้าง
มันแล้วเขาจะว่าอีกข้างละข้าง เขาจะว่าเขาเรื่องมากเนี่ย
อืมแต่มันถนัดซ้ายมันจะบ่ต้องขวางกันไง
อุสมันมาอยู่เลย
อืมมันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งบ่เห็น
มันตีดากเอ้ยอยู่แมมแมมอยู่มันตีเอากระดาษมาย่ายไป
ว้าวเนี่ย
เอาเลยกินแตงโมริก
มาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเด้อ
ข้าวเหนียวตำบักหุ่งผู้ใดเป็นคนบอกว่าเออเออนำอยู่หมู่บ้านเนี่ย
ก็เอออยู่หังซาซาน้ำขาดน้ำร้อนบ่ได้ไปเท้าน้ำร้อนจนว่าหมดเวลากินแล้ว
ไอ้นัดมาบ่ มามา
โอ้ย
ข้าวเหนียวเขาอะไรอยู่
เขามักสุดแบบนี้หลาย
ไอ้นัดมาบ่
ไอ้นัดบ่เห็น ว่า
นายฝรั่งเหรอ
ใส่สำบายเนาะ ผู้ใดกินน้ำปรุงน้ำปลา คุณนายฝรั่งก็สิกินมักกะละค่ะ
ห่อ
เพื่อน
ห่อขนมปังมาแต่ว่าห่อพริกน้ำปลามาหมายความว่าหยัง
เพื่อนเพื่อน หมายก็มัน หมายก็ว่าพอว่าเพื่อนล่ะ เฮ็ดปูมัน มากินเข้มๆ
ง่ายๆข้าวเหนียวไก่ทอดแซ่บแบบ มักกะไว้กินตอนรอบบ่าย
อ่ะพอกินน้ำในข้าวเหนียว
มันเขาพักเบรกสองเทื่อมัน
อืมพอดีเขาก็เลยเอาข้าวเหนียวมา
ไข่เจียว บ่อยากกินข้าวเจ้าไหมครูอยากกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหุงพอ
เออแต่แม่แต่แม่
มาไหม
อันมันเหมือนซ้ำนี่พอดีอยู่เฮือนลืมเช็คเขา
อันนี้หุงเอา
อืม ก็จะเทกระสอบเอาให้มันพอดี
อืม
มันค่อยเป็นยกสอบเอา
สักไข่ย่ายอาสาหนึ่งข้าวเหนียวมาเนาะ
หุงมันแฉะมันก็พอกินได้อยู่แต่ว่ามันก็แก้ไข
กูฝ้าวแล้วมันสั่นเนาะมันขึ้นไปแล้วมันสั่น
ของไก่พ่อใหญ่บ่ได้แดกบ่เนี่ย
มันคือกัน
ใส่เกือบยืนทาประตูเลยมึงฝ่าวร้ายกูไปยืน สกอร์โอกันนู่
ปูจัดการ เขาเศร้าให้เล็กน้อยเสร็จแล้วบัวเขาจัดการเรื่องของปูเลยเรียบร้อย
ไม่อยากเล่นดีไรข่อยก็เลยใส่เกือบถามมาเลย บ่ได้กินข่อยหรอกมัน
แล้วก็แล้วเลย อาบน้ำแล้วเสย แต่งตัวแต่งหน้าได้เรียบร้อย
สมควรให้จังสั่นละมื้อแต่ละมื้อไปส่งลูก
โอ้บางทีมันก็บ่ได้ละยาย
มือข้างก็มีอยู่
<laughs> มือลูกง่ายมือลูกยาก
ไก่แซ่บๆได้
เดี๋ยวจิแตะซอย เปิดไก่มาอาทิตย์บางอย่าง แต่สิกินหยังเนาะแต่ละมื้อเนาะ บ่หม่มไก่กับไข่
ข่อยสั่ง ของมันยายนั่นไอ้มายายนาละ สั่งแต่เมื่อคืน
โอ้ข้าวเหนียวบ่ติดมือจบเจือแต่มื้อนี้
อันนี้น้ำมันไก่
กูก็เอารูปก่อนแล้ว
อืม เหล้าข้าวเจ้ากินยังได้กับติดมือเขา
กินข้าวเหนียวเนี่ย ประเภทที่ว่าทำกินเขาอยู่เฮือนสมัยตะกี้นะขึ้นหอพ่อ
เอาเขาคือบ่เห็นถุงผัก
ขึ้นหอพ่อกับแม่แล้วนะ
บ่ดี
ผู้เฒ่าสมัยตะก่อน ลูกหัวขึ้นถึงเก่าแม่เราเที่ยวด่าพอ
อืมแม่น คนลูกเอาน้ำมันมันขม
เจ้าเราต้องกระปกเลยตู่หมานจะมัน
แม่นแท้สมัยตะกี้เพิ่นใส่แอคชั่นเลย
แอคชั่นเออกระปุกสีดำๆน้ำเงินน้ำเงิน
เออ ผู้สาวโบราณ
แต่จะมาสกปรกเลยตู้หมานไป <coughs> ก็พอกับหัวที่นี่ นั่นเบาพื้นบุปการีสมัครละ
นอนมองใดอันหัวเพิ่นอันหมอนดำปื้อๆน้ำมันแอคชั่น เป็นหลุมเป็นหลุม
<laughs> ยังไง
อัน เรายังเบาพื้นกันดีเนาะแม่เนาะอันผมสามเซนนึงจังมา
ก็คือจื่อได้
โอ้ยเนาะผู้เฒ่าสมัยตะกี้เนาะ
ลูบเนาะ อืม
ตะกี้เขาก็บ่คิดหยังเขาเป็นเด็กน้อยเขาก็บ่จักหยังเนาะ
หมอนคิดจนว่าเหลี่ยมม่องๆ
อืม
อืมผมสามเซนนึง ป้ายอยู่หันมาแล้ว
บ่สะสมก็สร้างตื่นสามารถกูเอาน้ำถูๆไว้ก่อน
แล้วเป็นกินแล้วเป็นกินติดแบบว่าประจำตัวของผู้เฒ่าสมัยตะกี้เลยเด้
กินมันหูเลยแหละอืม
กับน้ำมันเขียวนะอันเสี่ยงคิวอิวไหม
อันบ่ปานใด
อืมเลย
เพราะอะไรมัก กับอันเขาเรียกว่าหยัง ผู้เฒ่าสูบยานัดนะ
อืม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 โอ้ย
ไม่งอๆใส่ดัง ยามมื้อเช้าเอาแล้วปืดปืด นอนอยู่ก็จนได้ลุกเสียงมันนั่นปืดแห้งหลาย บ่ได้ขี้คร้านไปโรงเรียนทำท่าไข้ไว้แต่ยามมื้อคืนเลยพอบ่ปลุกเลยบัด ผู้ใดไปปลุกถูกด่าลูกสาวหลาเนาะ
อืมนั่นเบื่อไปเมื่อไรแบบนี้
โอ้ย บัดจังสีนัดบ่มาเนาะ
ลูกสาว กกลูกสาวหลา เป็นลูกสาวกก <laughs> ไอ้นัด เป็นได้จั่งใดลูกสาวหลาเป็นลูกสาวกก
ปูนี่เด้ ลูกสาวกเป็นลูกสาวหล่ะ
มีผู้เดียว
ลูกไอ้นัดผันลูกสาวหลากลายเป็นลูกสาวกก
ปูอะลูกสาวกเป็นลูกสาวหล่ะ
พ่อแม่ท่านให้คนอื่นเด้ไอ้นัด
โอ้
มันเลยได้เป็นลูกสาวกกเห็นบ่ชีวิตคนบ่มีหยังแน่นอนเด้อ <laughs> เป็นลูกสาวหลาแท้ๆยังกลายเป็นลูกสาวกก
บางคนมันก็ถือเคล็ดเรื่องงาน
เจ้าถือเคสอืม
ก็จะมาปุ๊บปั๊บ
แล้วปั๊บปุ๊บปั๊บกับท่ามเด้บ่แม่นบ่ได้ทำ ปั๊บบ่ได้ทำ ปุ๊บปั๊บนั่น
ยื้อไก่ปะ
เอาว่า
มันไก่มันเดียวบ่เห็น
เพื่อเป็นลูกไผ่ไม่บ่ได้กินละงาน
มันติดฟ้า
โอ้โห ใครค้ำไงบ่ได้
มันนี่เจอมัน
ปากน้อยก็มู
มันเจอมันยึดสถานที่ตั้งกล้องก่อนมันเลยได้หน้าข่อยไปนำสองอัน
เอา เอาสิเอามาสั่นในหนานี่ก็ได้เท่านั้น
ข่อยบ่ซัวหน้าดอกข่อยผู้ให้
มอง มองตั้งกล้อง มองตั้งกล้องมันถูกยึดบ่ว่าข่อยคาดตั้งงมไปเปิดกระป๋องตำบักหุ่ง
บ่จอนั่งใหญ่กว่าหมู่
แล้วว่าพื้นน่ะกล้องซัมซุงมันงามอีหลีเด้งามกว่า iPad
iPad กล่องมันมั่ว
iPad กล้องบ่ดี iPhone ก็บ่ดี
อืม มันก็ดีอย่างเสียอย่างล่ะระบบโทรศัพท์แต่ละอันระบบอ่ะ
แต่ว่าระบบเขาก็ต่างกันอยู่ล่ะมั้ง
อืมเขาเรื่องเขาเรื่องการ save เจ้าของเรา iPhone น่ะ save ดีกว่า
มาลักเบิ่งแม่หูเบิดเด้อไปลัก อืม
เสียงหยำอ่ะ
กระดูกบ่
กินลืมชีวิต บางก็ไปออกกำลังกาย โยกซ้ายโยกขวา
ก็เสียนอนเหรือมั้ง
ย่างเด้เห็นบ่คือย่างอยู่
ย่าง อันทันคันพักหนึ่งย่างพักสองก็ต้องย่าง เขาบ่ลำเอียงดอก
ย่างก็ย่างรถใส่เกือบบูทมา
ตกทะแม่ฝน
บ่กล้าบ่ นั่นแหละถ้าวันหนาว
บางคนขี้ถี่เนาะห่อข้าวเจ้ามาไปกินข้าวเหนียวของเพิ่น
อืมกินหมดนะ
อืมแบบอืมแบบ
เบรกสองกินกาแฟ
น้ำร้อนเราคือสิร้อนฮอดพู้นอยู่บ่
หันเนาะ งั้นเราเขาพักเบรกอะไรกัน
ผักหั่นแช่หั่นล้างไว้โดนแล้วบ่หมดมันเลยเป็นสีอั่นบ่งาม
มันจ่ายลม
เออ บ่งามก็ช่างว่าแต่มี ได้หยำก็เอา ขาดบ่ได้คือ
สรุปไอ้พินเนี่ยลบมาไปโรงพยาบาล
เอ้า
ยังอยู่อุปซอลา
หมู่บ้านเอาไปอุปซอลาบ่
เขาส่งอุปซอลาเนี่ย
เอาติกูถามพี่น้าหมู่บ้านนี่บ่รู้สั่งเลย เออเอา
ถามมันยังมันกับบ่ฮู้ไม่รู้พี่น้อยเห็นว่า เอาเขาส่งนะเฮ้ยตั้งแต่แกไปเยี่ยมเสร็จแล้วเขาก็ผ่าวันหลังออกมาอีกก็
ต้องถามใคร
ไป หลุ่นล่ม
อัน
ต้องตามไอ้นั่นยังหูจัก
หมู่คน หมู่คนไทยอั่นไฟไหม้เรือนเลาแล้วเลาเลยโดดอั่นจากระเบียงลงมาแล้วก็เลยเจ็บ
ไฟไหม้บ้าน
อืมเจ็บ
ไฟไหม้ครัวแล้วแรงขึ้นเทิงบ้านไปอยู่ระเบียงบ้านผัวบ่ให้โดดเจ้าของบัดโดดลงมา
คน panic เนาะ
สะโพกหัก
สะโพกหัก
อืมสะโพกแตกผ่าสะโพกแล้วแล้วบัด
จะแม่นอิหยังเนาะเลาก็ได้
อา อาการมันแสบเขาว่าควันมันอยู่ในปอดหลาย
อืมแล้วสูดควันเขาก็ไปหลาย
เขาก็เลยส่งไปอีกส่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง ส่งไปอำเภอหนึ่ง
ไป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 โรงพยาบาลใหญ่
อืม แต่ว่าศูนย์บางหันน่ะคนไทยได้อยู่
อุปซอลา
เด็กหน่อยคนนี้ มาจากรายการ ของ เอ ไอ เอส ลงชื่อ คนแก่งหัวใจเก่ง เป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ยากจน ขายผักขายปลาหรือขายงานเนี่ย เอ ไอ เอส ออกรายการมือคู่ทรงทรงไห้หรือไงจำไม่ได้ เออแกก็จะเรียนตอนนี้แกเป็นด็อกเตอร์เลยอยู่อุปซอลา
อืม
เดี๋ยวนี้คนไทยที่ว่าเรียนโครงการคนเก่งหัวใจแกร่งอยู่ที่
ได้ทุน
อุปซอลาแล้วจ้ะเป็นด็อกเตอร์แล้วจ้ะภูมิใจมากเลยคนไทย ตัวน้อยๆดอกตาฮักนะฮะ
ผู้หญิงแต่
หมออึดหลายบ่สิ ให้เฮ็ดอืมเมืองไทยน่ะเฮ็ดโครงการมันหมอมาเฮ็ดงานอยู่สวีเดนนะ
เนี่ยแกเป็นโครงการแลกเปลี่ยน
<laughs> หมออึดอุบาท
แกเป็นโครงการแลกเปลี่ยนแกก็เลยได้มาเพจอันวิจัยอยู่ระหว่างไทยกับอุปซอลาน่ะไทยกับสวีเดนอยู่ที่อุปซอลา เก่งๆด็อกเตอร์ เห็นบ่ล่ะขอให้มีโอกาสเนาะ
อืม น้อยคนอยากเป็นหมอ
ส่วนลูกคนลังคนมีเงินให้เรียนบ้านบ่เรียน
บ่อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหยังบ่อยากเป็นดอก
อืม มันยากเป็นหมอนั่น
อยากพากันอยากพากันเป็นแต่คนรวยแต่งานการบ่สร้างบ่ตั้งใจก็บ่เป็นแค่คนรวย
มาอย่าง โอ้ยไปวัดสาธุให้ผู้ขารวยว่าซั่นขาบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดมึงสิเอาหม้องใดรวย
แม่น
ซื้อเลขเลย
อืมตายทำมึงตายแล้วมึงสิถือบ่
คูโคบโคบลงมาคือฝนตกนี่ตัวเงิน
อืม ผู้เพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งน่ะบุญเก่าเพิ่นหลายเด้ แล้วไปคิดว่าเพิ่นฟุกมันได้เด้
อืมเขาเจ้าส่วนสว่า บุญมาหนุนน่ะล่ะ
เขาเฮ็ดมาแล้วจังไดอืม
สมบัติเก่าเขาเอิ้นว่ามูลเก่าชาติตะกี้ แสดงว่ากูคือสิบ่มีมูลเนาะคือฝังลืมกูนี่ฝังลืมหม้อง
แต่ว่า บ่มีมูลทำบ่ยำติดหนี้มาพร้อมกู กินไว้เศร้าไว้ไถย่ายนี่
โอ้ยกินข้าวนั่นล่ะจุกจุก
อืมเลยได้นี่ สิบห้านาทีแล้ว
ของฉันอัพได้เด้อช่องฉัน ของไอโนพอมแพม ยับยาวเลย
เอาเมียนะพูดไปตัดเข้าไปตัดออก
ของเอิญเนี่ยอัด เงาสิบห้านาทียี่สิบนาทีกับอัพได้ คิดแต่ว่ามันอัพดุล แค่นั้นแหละ แต่คันเน็ตจวดกับข้าวเดียว
อันใหญ่ไปเจอของแม่ไหย่น้อยต่อเด้อค่ะของแม่ปวน มันหมด limit ของมันแล้วเวลามันโดนครับแล้ว
ยันอัพไปได้แต่ว่าบางอย่างกล้องมันสายตากันขนาดตั้งร้อยร้อยแปดสิบเอาพันแปดสิบนี่
ยันอัพบ่ได้ อืมอันนี้ปูบ่ได้ตั้งตั้งสูงได้ปูตั้งอีกอันนึง
ตั้งเจ็ดร้อยหกสิบของโตเจ็ดร้อยยี่สิบ
มันหน้าใส หน้าคนกับใสคือหน้ากล่องนั่นล่ะ
ขนาดตั้งสูง กล้องมันชัด มันก็แล้วแต่ลางเทื่ออีกได้ลางเทื่อก็ซัดซัด
อ้าวอ้าวค่ะ นั่นกล้องเขาหน่อยค่ะแม่บอกที่นี่
อัดไม่บ่
บ่จ้ะ
เอามึงไม่ได้ปิดมัน
มันค่ะ อืมอัดไม่ละ อืมมันเอาแต่ลงให้
โอ้ก็กินปันนี่บ่เท่าไปออกกำลังกายหรอก
อืม
ย่างก็สิออกขึ้น
แสดงว่าบ่พากันกินอาหารเช้ามาแม่นบ่นี่
บ่
กินกาแฟ
ก็เลยได้กินหลายข่อยก็ได้ น้องก็กิน
แต่ปกติผมเป็นคนหนักเที่ยงอยู่แล้วจ้ะ แรกๆไม่ค่อยเน้นปานใด กินตอนแรกๆเน้นของเหลือลูก
ข่อยบ่กำหนดดอกว่าจะได้ย่านนี้สิฟ้ามาเอากินนี่
ทิ่มแหน่สูมันเก่ามันแก่มันแข็งพู้นน่ะ <laughs> เสียงหยำมือเป็นตาบ่เฒ่า
สองแถว
แขวมันดี เป็นจั่งใดแขวดีบ่ยำกะหล่ำกวบกวบกวบ
เล็กน้อยไปว่าแยกน้อยหายแยกน้อยไปส่องแก้วอยู่เมืองไทยอยู่นี่บ่มีหม่องส่อง
มาใกล้จะสิ
เราเดี๋ยวไปก่อนหลานนะเด้อ เดี๋ยวบ่เอาเมื่อเด้
พอดีไป
ทอดมาเผื่อว่ามันหลายคนบัดมื้อนี้มันทำแบบบ่มามื้อวานบัดไก่หน่วยเดียวน้ำปลาอ้อมวงมันบัดมา
เปล่าหาลางเที่ยได้ไข่ต้มก็มาเนาะ
เสียดายน้ำมันเนี่ย
ได้หยังก็เอาเอามาฝากยามมื้อเช้ามันบ่ทัน
สดน้ำมันเลย
สอนเด้ ไม่ได้เปิดตู้ไว้
ข้อยได้ไข่ต้มหน่วยหนึ่งก็พอ
กุญแจในกระเป๋า กุญแจในกระเป๋าบ่ได้เปิดตู้ สดมันล่ะกินมันจังซี่แหละมา เพราะกระเทิน
ไหอั่น นั่นเราตั้งไว้นี่ล่ะไหปลาแดกปลาร้าเรานี่
ตั้งนี่แล้ว
บ่ต้องเอาหอบเมียเด้ คาเที่ยมื้อใดลืมคาเที่ยผู้ใดอยากใส่
ตั้งไว้ในตู้เฮาแหน่
เออแต่ใส่เราบ่เอามา
เฮ็ดบาปผู้ทำความสะอาดนะ
เออในตู้ตู้อันที่สามข้อยมัน บ่ได้ล็อกดอกคือเขาคือสิบ่ลักดอกติ
ห้างจะกับว่าตายย้อนพริกน้ำปลาได้ล่ะ
คันลักก็โอ้สมบูรณ์โลด
อืมจะไปยังอ่ะ
เอาไปหยังล่ะ
มันกินได้มันก็เอาไปเลย
โอ้
หัวแพ้เนาะมันเปล่ายัง
บ่ บ่แพงพริกน้ำปลา บีบบักนาวชูรส
เอา เมื่อใดกินข้าวเจ้ากับแล้วย้อนมันอยู่ได้ล่ะ
อ๋อบอกแขนข้อย้อนอยู่
กินบ่อิ่มเป็น ถือใจพี่น้องเบิ่งโลดเบิ่งให้ยาวๆไปเลยมื้อนี้
ว่าเฮ็ดบ่ค่อยต่ำบ่ค่อยเผ็ดปานใดมันค่อยบ่กินยาก นี่มันน้ำหูน้ำตาไหลอยู่
ผู้หาซื้อสุดจังซี่อยู่ไสปู
บ้านเฮาอ่ะ
ติ
อยู่เมืองไทยบ่ซื้ออยู่ ประตูน้ำเหรอ
อืม
มันเป็นตาใส่ง่ายแหมเป็นตาใส่สบายดี
สิเศร้าก็เศร้าบ่ได้บาด
ใส่สบาย
ชุดเดียวแล้วเลยแหมแต่มามีพุงเด้อค่ะ
มีพุ่งก็จะเป็นหยังบอกเขาไปรถยอกกอวีด
บอก บอกเขาโลดว่ามีพุงก็ใส่ได้แม่นบ่คัน
อันนั้นต่
คันทาซีนให้พุงยุบ
มันก็เฮ็ดสำหรับคนมีพุงอะไรยายมันค่อยใส่สำบายบ่ฮัดบ่ติ้ว
บอกเขาไปรถยอกกอวีด
คันบ่มีพุงกวนทาให้มันนั่นพุงยุบบ่ค่อยใส่ล่ะ
โอ้ลืมข้าว <laughs> ลืมข้าว
โอ้ยยกสนเลยแม่ปู
แม่บักปับ
แม่บอกปั๊บมันก็เลยแนวแม่มันน่ะนะ แม่นถ้าจะ
อันเจ้าสงสัยเลยได้ว่าลูกชายได้ไผเมียปับพุ่นน่ะ <laughs> ลืมข้าว เอาได้เห็นละหูบก็สิหูบต่อละนี่
มันเอาขึ้นมาได้แล้วละ อายขึ้นหลังก็บ่ได้แล้วมึงอ่ะ
แซ่บเนาะเป็นตาแซ่บเนาะจั่งซี้ล่ะ
อืม
เบิดซิดจำซอยแล้วความอาย ของผู้ใดเนี่ยกระป๋องของเฮาติ
ไป
ของเจ้า
น้องปู ไปใส่เครื่องมายำ
เฮาเตรียมถุงให้เขาเป็นหยังละนาง
หึ
ขยะเนี่ย เฮา
จ้าเดี๋ยวมันแล้วก็มันมีอีกอยู่
บ่เฮานี่ใส่นี่ทิ้งไปเฮาเอาไปทิ้งข้างนอกให้เขาเด้อด้วยความมารยาทดี
อืม
บ่แม่นดอกซุมเฮาสิเขามานั่งกินตอนบ่ายนี่นะหลังจากย่างแล้วนี่นะมันสิตายก่อน เปลี่ยนถุงลงไปอีกแล้ว
โอ้ลืมข้าวเนาะโอ้ยเอาละ
เอาสดโลด แก้วไผยาย
มาพากูปูเอาพื้นไปได้กำลังหูบอยู่เถอะ
ได้รักจากใจนะจ๊ะรักนะจิ๊บจิ๊บดูคุ้มค่ามากเลยวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ตายเด้อ
เบิ่งเด้อ